นะครับแมลง นะครับเริ่มจะบินตอมไฟแล้วละโอเห็นแสง นะครับ ไม้ผลของเราที่มันกำลังจะบานนะครับมันก็จะมีทั้งแมลงกลางวันกลางคืนด้วยนะครับที่จะผสมเกสรให้มะม่วงเรา ครับ วันนี้เราก็จะมา ดูแมลงผสมเกสรมะม่วงตอนกลางคืนกันนะครับเพราะว่า เท่าที่ผ่านมาก็จะเห็นแต่แมลงที่ผสมเกสรมะม่วงในตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูที่สวนเรานะครับที่บ้านสวนเนินศิลาทองเนี่ยมะม่วงกำลังจะบานดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเราจะมาดูกันว่า แมลงที่ผสมเกสรตอนกลางคืนนั้นมันมีแมลงอะไรมั่งนะครับมีมีแมลงชนิดไหนมั่งนะครับเราก็จะ ทำคลิปนี้เพื่อจะเผยแพร่ให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่าตอนกลางคืนก็จะมีแมลงผสมเกสร ผลไม้ให้เราด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันครับผม ไม่มีแมลง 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 มันไม่มีแมลง เดือนมันไม่หงายมันถึงไม่มา อืม อืมแมลง ครับถ้าปกติถ้าเดือนหงายนะครับมันจะมีแมลงมาผสมเกสร นะครับที่ดอกมะม่วง นะครับ มันจะมีแมลงอีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะมาผสมเกสรมะม่วงในตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้มันก็ แรมห้าค่ำหกค่ำนะครับเดือนก็จะขึ้นดึกไปหน่อย ก็ช่วง เออนี่นี่ไง นี่แต่นี่คือผีเสื้อ ผีเสื้อตอนกลางคืน <coughs> ถ้าตอนเดือนหงายนี่แมลงมันจะมาเยอะนะครับมันจะมาเยอะไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ตอนกลางวันนะครับ เอ่อไอตอนกลางวันมันจะมีไอพวกผึ้งพวกไอผึ้งผึ้งมิ้มแล้วก็แมลงอื่นๆนะครับแต่ตอนกลางคืนนี่พวกผึ้งมิ้มจะไม่มีนะครับมันจะมีแมลงอีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะมาผสมเกสร จะมีพวกผีเสื้อกลางคืนพวกแมลงตอนกลางคืนนะครับนะครับ เยอะเหมือนกันไม่แพ้ไม่แพ้ตอนกลางวันนะครับ แต่นี่เดือนเดือนไม่หงาย ก็รอเดือนก็มันก็จะขึ้นดึกไปหน่อยนะครับ นี่มะม่วงกำลังบานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าเดือนหงายนะครับก็ จะ ให้ดีก็ประมาณ <coughs> หลังเที่ยงเที่ยงคืนไปแล้วนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็เดือนสว่าง แมลงจะเยอะ นะครับปกติจะ เห็นไอ้พวกแมลงผสมเกสรในช่วงตอนกลางกลางวันกันนะครับ นะครับตอนกลางคืนก็มีแมลงผสมเกสรเหมือนกัน ครับก็คิดว่าจะเห็นแมลงก็เดินไม่หงายนะครับก็คง คงจะไม่ได้เห็นแมลงนะครับก็รอเดือนขึ้นก็คงจะดึก นะครับ ก็เป็นการเที่ยวชมดอกมะม่วงตอนกลางคืนก็แล้วกัน นะครับ นะครับสภาพดอกมะม่วงนะครับถ้าเป็นเดือนหงายแล้วแมลงจะเยอะเลยนะครับแมลงจะเยอะ เยอะมาก ครับ กำลังบานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสดชื่นมากนะครับสมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากๆ นี่ไงนี่ไงเริ่มเริ่มมาแล้วผีเสื้อเห็นไหมนั่นผีเสื้อผีเสื้อ เสื้อเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเริ่มเริ่มมีแมลงมาแล้วนั่นนั่นนั่น เห็นไหม เริ่มมีแมลงมาแล้วพอเห็นแสงไฟเริ่มเห็นแมลงมานะครับแมลง นะครับเริ่มจะบินตอมไฟแล้วละพอเห็นแสง นะครับ เจ้านั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่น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 นี่คือแมลงผสมเกสรกลางคืนนะครับถ้าเป็นเดือนหงายมันจะเยอะมากเลยนะครับ บินวุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็นเดือนหงายตัวเล็กก็มี ผีเสื้อนะครับมีหลายชนิด นะครับ นี่เขาเห็นแสงไฟเราเขาก็มา เขารอให้เดือนหงายเดือนหงายนี่ก็จะเริ่มออกมาเยอะ นะครับ ส่องที่ตัวแมลงสิเห็นไหม เห็นไหม แมลงที่บินว่อนอยู่แถวๆนี้ บินว่อนตัวเล็กๆ
นี่ไง
ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้มันช่วงข้างแรมแล้วเดือนจะออกดึกแต่รุ่นหลังเนี่ยรุ่นรุ่นที่เป็นมะม่วงปีที่มันบานช่วงปีใหม่อ่ะ ช่วงถ้าถ้าถ้าเดือนหงายเราก็ค่อยมาถ่ายทำอีกที ช่วงนั้นอ่ะ ช่วงช่วงมะม่วงปีอ่ะ จะเยอะ ก็จะเยอะ เราเคยเห็นผึ้งเห็นมิ้มไหมเนี่ยมันก็ไม่มีสักตัวเลยพวกพวกนี้มันก็หลับหมด เนี่ยมันก็จะมีพวกแมลงกลางคืน มันยังมีอีกเยอะที่มันยังไม่ออกเนี่ยเพราะมันรอให้เดือนหงายอยู่ ถ้าถ้าเป็นข้างข้างขึ้นข้างแรมใหม่ๆเนี่ยมันจะออกแต่หัวค่ำเลย ตอนนี้ถ้าช่วงไหนมันเป็นข้างแรมหลายค่ำหน่อยมันก็จะนี่นี่ไงนี่ เห็นตัวนี้ถ่ายไว้ยัง มันมีกี่อย่างแล้วเนี่ยไอ้ผีเสื้อ เราลองไปดูที่ที่เราถ่ายไว้มีกี่อย่างแล้ว มันไม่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 มี
อันนี้ตัวเล็ก
พอกลางวันนะกลางคืนมันก็มี คือช่วงดอกมะม่วงบานนะเขาถึงไม่ให้ฉีดยาฆ่าแมลงไง พอดอกมะม่วงบานแล้วเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยเราจะปล่อยให้แมลงผสมเกสรโดยอิสระของมัน กลางวันก็มีผึ้งมีมิ้มมีต่อ หาจับแมลงแล้วผสมเกสรหากินน้ำหวานกลางคืนก็มีอีกแมลงประเภทหนึ่งที่ว่า ก็จะบินเห็นไหมบินว่อนอยู่นี่ ยังไม่เยอะเพราะเดือน
โอ้ตัวหนึ่งตาแดงเลย
เพราะเดือนไม่ไม่หงาย ถ้าเดือนหงายแล้วเยอะมากแล้วไฟที่เราติดหัวนี่มันจะบินตอมปุ๊บปั๊บปั๊บเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพวกผีเสื้อนะ เยอะ
ตามจะสีแดงเนาะ
แล้วก็หลากสีหลายอย่าง
ตาสีแดง
ก็ยังส่วนมากจะไม่เคยเห็นว่า ไอ้แมลงกลางคืนมันเป็น มีอะไรมั่ง จะได้มันเดินไม่หงาย มันจะเห็นเยอะเลย นี่นี่นี่บินอยู่นี่ก็ใช่นี่ เราจะได้ศึกษา ตอนนี้เราจะมาดูสภาพทั่วไปด้วยว่า สภาพเป็นยังไงสภาพนี้อบอุ่นมะม่วงจะติดติดลูกดก ในในอากาศสภาพนี้ ผมอากาศมันอุ่น การ อากาศอบอุ่นนี่มันจะ ทำให้เกสรนี่ ผสมติดเร็ว ดีกว่าอากาศชื้นอากาศเย็น ในช่วงนี้เหมาะแต่ถ้าถ้าให้ดีจะมีลมพัดสักหน่อย ลมพัดเอื่อยๆแล้วอากาศมันอุ่นนะมันจะติดดกมากทีนั้นนะ แมลงที่จะมาปะ ที่ที่เขาจะออกมาตอนกลางคืนอ่ะกลางวันเขาจะจะจะนอน เขาจะนอน แต่พอค่ำมาเนี่ยเขาเขาเขาจะตื่น เขาจะตื่นถ้ามีดอกไม้นี่เขาจะจะมาหาน้ำหวานคือเขาหาหากินตอนกลางคืนนั่นแหละ มันเหมือนผีเสื้อกลางคืนอะไรพวกเนี้ยมันจะมีแมลงอีกประเภทหนึ่ง ตอนกลางคืน แต่คนส่วนมากเขาจะไม่รู้ว่ากลางคืนมันมีแมลงอะไรมั่ง เขาเขาเห็นแต่แมลงตอนกลางวัน เพราะนั้นถ้าเรา ถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยมันจะมีผลกระทบเยอะเลย เพราะว่า
อ๋อ นี่ไง
อ่านี่นี่นี่อะไรสองตัวดูสิ นี่นะเห็นไหม เราเคยเห็นกันไหมว่าแมลงชนิดนี้มันคืออะไร
เราไม่ดูมันจะไม่เห็น
กลางวันเราเคยเห็นไหมไม่ไม่เคยเห็น เราก็จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ได้ได้ศึกษาได้ได้เรียนรู้นะครับเอ่อไอ้ดอก ไม้ผลของเราที่มันกำลังจะบานนะครับมันก็จะมีทั้งแมลงกลางวันกลางคืนด้วยนะครับที่จะผสมเกสรให้มะม่วงเรา นะครับในช่วงเนี้ยช่วงมะม่วงบานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ห้ามพ่นสารเคมีนะครับ ทุกชนิดนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ แมลงจะผสมเกสรนะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ครับ จะไปมีผลกระทบ
มีตัวหนึ่ง
มีผลกระทบกับ แมลงที่จะมาช่วยผสมเกสรให้เรา ครับวันนี้เราก็มาทำ ถ่ายคลิปนะครับ การดูแมลงที่จะมาช่วยผสมเกสรให้มะม่วงเรานะครับ ส่วนมากก็ จะจะเห็นเฉพาะแมลงในตอนกลางวันที่เขามาช่วยผสมเกสรให้เราเป็นผึ้งเป็นมิ้มนะครับ แล้วก็เป็นตัวตุงตัวต่ออะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้ที่บ้านสวนเรานี่ก็จะมีการศึกษาตลอดนะครับว่า ช่วงกลางคืนมันมีแมลงอะไรมั่งนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น เดือนจะขึ้นดึกไปหน่อยนะครับเอ่อก็เป็นแรมหกค่ำนะครับหลังออกพรรษานะครับ ก็แมลงก็ยังไม่ทำเยอะนะครับเพราะเดือนยังไม่หงายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับในการ ศึกษาเรื่องงานเกษตรไม่ว่าจะเป็นไม้ผลอะไรต่างๆนะครับก็เข้ามาที่ เพจบ้านสวนเนินศิลาทองของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดสนใจก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับที่บ้านสวนเนินศิลาทองนะครับครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ